สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับช่อง คาร่า ควีน นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับช่อง คาร่า ควีน นะคะ วันนี้เราก็จะมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ นะคะ หลังจากที่เราหายไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีได้นะคะ ก็เลยกลับมาทำใหม่ วันนี้ก็จะเอาพี่ที่รู้จักนะคะ เข้ามาร่วมในคลิปด้วยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็คุยกับพี่เขากันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่กริฟ
สวัสดีจ้า
โอเค วันนี้เราจะมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ นะคะ
ใช่
โอเค เริ่มได้ที่คำถามแรกได้เลยค่ะ
มา โอเคจ้าคำถามที่หนึ่งคิดยังไงกับคนที่ทิ้งพี่คนล่าสุดคะ
คิดยังไงกับคนที่ทิ้งพี่ล่าสุด น่าจะเป็นของพี่ครีม
ใช่
โอเค เริ่มได้ที่คำถามแรกได้เลยค่ะ
มา โอเคจ้าคำถามที่หนึ่งคิดยังไงกับคนที่ทิ้งพี่คนล่าสุดคะ
คิดยังไงกับคนที่ทิ้งพี่ล่าสุด น่าจะเป็นของพี่ครีมนะคะ ก็เขาก็ไม่ดีแหละค่ะ เขาถึงทิ้งพี่ไปเนาะ ถ้าส่วนตัวก็คุยกับพี่ครีมอยู่พี่ครีมก็เป็นคนที่นิสัยดีแล้วก็น่ารักนะคะ ต่อไปคำถามที่สองค่ะ
โอเคจ้าคิดถึงกันไหมทุกคน
คิดถึงค่ะ ถ้าแบบหมายถึงในแบบเพื่อนอะไรอย่างนี้เนาะ ในแบบเพื่อนก็คิดถึงกันค่ะ อยากอยากเจอเพื่อนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปคำถามที่สามค่ะ
ใครเอ่ยส่งขนมที่ขนมที่ชอบให้
พี่ต้นแน่เลยอันเนี้ย กำนันอะ
ใช่
เออคิดถึงนะ
ใช่เลย
พี่ต้นเรามีกลุ่มนะคะ ถ้าอยากเข้าก็ inbox หาน้องได้นะคะ เดี๋ยวน้องดึงเข้ากลุ่มเหมือนเดิมเนาะ คิดถึงมากเลย คิดถึงแบบทุกคนก็คือแบบว่าตอนแต่ก่อนเนาะ เรามีกลุ่มกันแบบ มีแต่แบบเยอะๆกันทั้งนั้นเลยนะ มีคนเยอะมากเต็มกลุ่มเลยเนาะใช่
มีแต่กลุ่มหลักห้องเยอะ
หลังจากนั้นคือแบบเราก็หายไปเลยเนาะ กลุ่มเราอะ
ๆต่างคนต่างแยกย้ายกันไง
อืมต่างคนต่างแยกย้ายทำหน้าที่การงานของตัวเองนะคะ เราก็โตขึ้นในระดับหนึ่งแล้วอะเนาะ ตอนคำถามที่สี่นะคะ
จ้ะชอบคนนิสัยแบบไหน
ชอบคนนิสัยน่ารักเป็นกันเองแบบสุภาพเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบนิสัยดี ก็คือใครเขาจึงชอบมีคนนิสัยดีป่ะพี่กิฟต์ แบบนี้มันก็แบบแปลกๆใช่ไหม ใช่ แต่ว่าชอบคนที่แบบนิสัยน่ารักนะคะ
ใช่
ก็คุยได้คุยเป็นกันเอง friendly อะไรอย่างเงี้ย ทำให้เราแบบกับคนรอบข้างอย่างเงี้ย ดูแบบว่า เออเธอน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ ต่อไปค่ะคำถามที่ห้าเนาะ พี่เกฟคำถามที่ห้า
ฮะ ตอนห้าไปทำอะไรมาทำไมถึงหน้าใส
หลับนะเนี่ยพี่กิฟแอบหลับหรือเปล่า
ไม่ไม่เพลงมันดังด้วยพี่ฟังอยู่
อ๋อ ก็ไม่ได้หน้าใสขนาดนั้นนะคะ ก็คือมันหน้าแค่แบบจากที่แบบว่าเป็นสิวก็คือเราเริ่มดีขึ้นแค่นั้นนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนไปกินนะคะ ไปคำถามที่หกค่ะ
นี่รีวิวความรักหน่อยจ้า
ความรักช่วงนี้เรื่อยๆนะคะ ยังไม่ได้แบบว่ามีการแบบ ติดขัดอะไรเนาะ ก็คือยังไม่แบบมีการแบบ อกหักอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าดีเยี่ยมอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็อยู่ในช่วงที่ดีต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างเข้าใจกัน ก็สนับสนุนและคอย support กันตลอดค่ะ
ดีมาก
ค่ะ ต่อไปคำถามที่เจ็ดใช่ไหมคะ
ใช่จ้า
คำถามที่เจ็ดเลยค่ะ
ในสมาชิกวง บี ที เอส ใครน่ารักที่สุด
อันนี้นะ อันนี้ตอบตรงๆก็คือส่วนตัวน่ะ ไม่ได้ติดตาม บี ที เอส หรือว่าอะไรเลยนะคะ มันเป็นแบบการแบบว่าแบบว่าคือก็คล้ายๆกับ เราไม่ได้ติดตามวง บี ที เอส อ่ะ อาจจะเห็นแบบว่าน้องเอามาลงใน story หรือว่าอะไรนะคะ แต่ว่าน้องไม่ได้ติดตามแบบ คือไม่ได้เป็นติ่งอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าน้องจะเป็นติ่งแค่เพสตอนเป็นฝรั่งที่มีชื่อเสียงในในด้านใน TikTok แล้วก็ ไอ จี ส่วนใหญ่นะคะ ค่ะคำถามต่อไปค่ะ
อาหารที่ชอบมากกินแล้วไม่เบื่อ
อันนี้ชอบมากกินแล้วไม่เบื่อน่าจะเป็นก๋วยจั๊บ เพราะเพื่อนบอกเอออีนี่กินแต่ก๋วยจั๊บ คือไปโรงเรียนก็แบบกินแต่ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บทุกวันจนเพื่อนแบบมึงไปซื้อเองเหอะขี้เกียจพาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันอร่อยจริงๆเนาะ
มันอร่อยจริงๆนะแกก๋วยจั๊บน่ะ คือแบบมันเป็นแบบอารมณ์แบบชิคๆอ่ะ คืออร่อยอ่ะพูดไม่ถูกคือแบบมันอร่อยมาก เออใครไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยเนาะใช่ไหมล่ะเราก็บังคับไม่ได้อะไรอย่างงี้ส่วนตัวใช่ไหม
ใช่
ใช่นั่นแหละ คำถามที่แปดค่ะ
พี่ชอบผู้ชายแบบไหนคะ
ชอบผู้ชายน่ารักนิสัยดีเป็นกันเองนะคะ ก็เป็นแบบ ไม่ขาวก็ไม่ต้องขาวมากก็ได้นะแต่ขาวก็ดีนะเออคือก็ชอบคนขาวแหละก็คือก็หน้าตาไม่ต้องแบบดีมากแต่ว่านิสัยดีก็พอเราจะเป็นคนปลื้มๆคนที่ใส่ใจเรานิดนึงเพราะเราชอบคนแบบใส่ใจเราเป็นคนที่ชอบคนแบบว่าเอาใจอะไรอย่างเงี้ยคือเราแบบส่วนตัวคือนิสัยนี่ทำตัวเหมือนเด็กมากแล้วก็แบบขี้แงอะไรเงี้ยก็ต้องการคนแบบคอย support เราต่อไปค่ะ
ทำไมก่อนนอนชอบกินขนมครับ
มันอร่อยอะแกแต่ว่าแกชอบบูลลี่เราว่าเราจะอ้วนเราเป็นหมูเราอะไรอย่างเงี้ยคือแกมันอร่อยมากเลยนะคือมันอร่อยมากคือมัน มันบอกไม่ถูกคือมันอร่อยอะเออขนมอะ โอเค ค่ะต่อไปค่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
มัน
มีแต่ฝากกดติดตามช่อง
มันมีฝากติดตามช่องช่องหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากติดตามช่องคาร่าควีนด้วยนะคะวันนี้ก็จบคลิปเพียงแค่นี้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรเดี๋ยวเราค่อยจะมาบอกนะคะสวัสดีค่ะพี่กรีฟขอบคุณมากนะคะกับการที่แบบว่ามาช่วยน้องตอบคำถามนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ
อ่า บ๊าย บาย
Yeah.